สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเข้าป่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะพามาเขี่ยเห็ดเผาะนะครับ ปีนี้ออกช้ามากครับ เนื่องจากฝนมาช้า แต่ออกเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปหากันนะครับ ว่าจะได้เยอะแค่ไหนครับวันนี้ เจอแล้วครับ ครับ ตรงนี้อยู่เป็นฝูง ดูครับ เจอฝูงเลยครับ นี่ก็มีนะครับ สวยๆ เลย จะไม่ได้กิน เนื่องจากฝนมาช้า มีออกอันนี้นะครับ ปีนี้เยอะมากจริงๆ ครับ ส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยเขี่ยลึกนะครับ เพราะว่าลูกมันที่เกิดมาใหม่เยอะมาก ไว้หารอบต่อไปนะครับ จะเอาช้อนเขี่ยๆ อันไหนที่เห็นดินแตกๆ ขึ้นมา บางคนเขาเอา ทัพพี มาโกยเอานะครับ ลูกมัน หลุดไปหมด เวลาเราจะมาเก็บอีกมันนั่งไม่ค่อย เกิดนะครับ ดูครับ ลูกใหญ่ๆสวยๆเลยครับ มีแต่ลูกกำลังอ่อนๆเลยนะครับ ดูครับ ลูกมันเต็มเลยครับ เล็กๆ เห็ดเผาะบ้านผมไม่เหนียวนะครับเห็ดป่านี่ไม่เหนียว นี่ครับ มีแต่ลูกสวยๆเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาชมต่อนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน เยอะมากครับตรงนี้ ยิ่งเขี่ยยิ่งเจอเลยครับ อยู่เป็นฝูงเลยครับ ดูครับ ขึ้นเป็นฝูงเลยครับ กำลังอ่อนๆเลยครับ ดูข้างในครับ กำลังขาวอ่อนๆเลยครับ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยครับ ดูครับ อยู่ใต้ใบไม้เต็มเลยครับ ไม่ต้องเขี่ยลึกเลยนะครับ อยู่ใต้ใบไม้ เยอะจริงๆครับปีนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคนมาเห็น เดี๋ยวไม่ทันเขาครับ มาดูผลงานของเราวันนี้นะครับ นี่ครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลยครับ ลูกใหญ่ๆ สวยๆ เลยครับ ก็คลิปนี้มาถ่ายบรรยากาศการเก็บเห็ดให้ดูนะครับ เผื่อใครอยู่ไกลบ้านเคยหาแบบนี้นะครับ เผื่อหายคิดถึงบ้าน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม